กากหมูล้วนๆ อืม ปลาสลิดไข่พี่น้องเห็นปะ ปลาสลิดไข่
สวัสดีจ้า คุณแม่ตุ๊กตาจ้า คุณแม่วัยทอง ยู เค ชีวิตดีดีอยู่ที่อังกฤษนะจ๊ะเนาะ อันนั้นคือ Facebook Fanpage นะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็กินแซ่บแบบมาดามในช่อง YouTube นะจ๊ะเนาะจ้า มื้อนี้คุณแม่มาชวนกินหยังมาเบิ่งดูจ้ะพี่น้อง คือดำปื้อปื้อแท้บัดนี้แม่นอิหยังเอา มื้อนี้คุณแม่มาชวนมากินน้ำพริกกากหมูพี่น้อง หรือว่าน้ำพริกน้ำพริกแคบหมูนั่นจ้า แล้วก็มี ปลาสลิดด้วยจ้าปลาสลิดแล้วก็ไก่ย่าง ไก่ย่างปลาสลิดแล้วก็น้ำพริกกากหมูนะจ๊ะเนาะหรือว่าน้ำพริกแคบหมูจ้า น้ำพริกแคบหมูนี่ก็เป็นน้ำพริกไอ น้ำพริกเผาแคบหมูจ้ะพี่น้องจ้าจ้าแล้วก็กินกับนี่เนาะน้ำพริกเขาต้องกินกับข้าวเหนียวจ้ะสุ่ม จ้าเบิ้ง น้ำน้ำพริกน้ำพริกกากหมูข้าวเหนียว Hi guys, today I have um uh, Thai style, uh, we call น้ำพริกก็ um chili paste uh, with a pork scratching, uh, spicy chili paste with pork scratching, and I got chicken, grilled chicken and fried fish. There you go. Come on, come join me. มาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่หางมันสิเสียเวลามากินโลด มาผักก็มีตามเห็นนั่นละจ้ะ เดี๋ยวมันสิ เย็นก่อนเดี๋ยวเขาสิเย็นก่อนเบิ่งดูกากหมูหมูล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ธรรมดาพุ่นนะ กากหมูเน้นๆจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่ง เอ้ย ขออภัยขออภัยท่านใด ที่กำลังลดน้ำหนัก กากหมูล้วนๆ อืม อืม ปลาสลิดไข่พี่น้องเห็นปะ ปลาสลิดไข่ แตงกวา ถาดหน่อยได้ไหมเนี่ยพี่น้อง <laughs> กินเมนู แซ่บๆมากหลายละมื้อนี้มากินเมนูแห้งๆอืมน้ำพริกกากหมู อืม อืม ไก่ แบบนี้เลย มาจากพี่น้องจ้าผู้ใดเพิ่นได้กินข้าวกินน้ำ อืม นี่ หัว celery celery แอก celery แอกนั่นล่ะ อืม อืม เมนูคิดอยากได้มั้ยเนี่ยคิดอยากกิน น้ำพริก น้ำพริกเผา กากหมู ให้บ่ยากแล้วจ้ะพี่น้อง ผัดน้ำพริกเผาใส่หอมๆแล้วก็เอากากหมูเทจวกลงโลด อืม เบิ่ง เบิ่งตอนเนี่ย อืม มา แคบหมู <laughs> ขออภัยท่านใดที่กำลังลดน้ำหนัก นี่คือ pork scratching หรือว่าภาษาไทยเพิ่นเอื้อนว่ากากหมู ภาษาอังกฤษเขาเรียก pork scratching ผลแล้ว มาดามเนาะ มา อยู่เมืองนอกพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ด ขั่วพริกขั่วหอมเฮ็ดอัน น้ำพริกเผาให้มันเสียเวลาเวลา ใส่น้ำพริกเผาสำเร็จรูปเลย ลงไปผัดไฟอ่อนๆคันอยากให้มันเผ็ดก็เติม พริกป่นลงไป อืมผัดไฟอ่อนๆมันหอมหอมๆแล้วก็ แคบหมูมันเค็มอยู่แล้ว อืมถ้าอยากใส่ชูรสก็ใส่ลงไป จวดแคบหมูลงไปคนให้เข้ากันแค่นี้จบแซ่บพี่น้องอืม เอ้าเหี่ยปาก สร้างกะ มักยำกระดูกอ่อน น้ำขาไก่ <laughs> ตอนนี้ แคบหมูหนักๆ เน้นๆ หนังไก่นี่บ่แม่นว่าบ่มักเด้อจ้ะ มัก แต่ว่าลูกสาวเพิ่นมัก จ่งไว้ให้ลูกสาว ฝรั่งน้อยมักกินหนังไก่ กินข้าวเหนียวส้มเป็นอิ่มไวแล้ว <laughs> ล่ะเอาอีกก่อน อืม อืม เบิ่งไข่ปลาสลิดพี่น้อง ไข่ปลาสลิด ปลาสลิดมีไข่ ไข่ทุกโตไหม ซื้อมาพี่น้อง พอซื้ออยู่ แต่ก่อนนี่บ่ค่อยสั่งของกินดอกอันนี้เห็นเพิ่น ขายก็โอ้ลองสั่งเบิ่งกันนะ มันหลอกไข่สุโตไหม อืมพอซื้อพอซื้อพอซื้อตายว่า ไข่สุโต นะไข่ มันแซ่บ อืม อืมอืม อืมตอนไข่ปลาสลิดพี่น้อง อืม แกค้ำก็น่าคือแซ่บ แคบหมูแกค้ำก็น่า อืมคือโผดแท้อืม อืม อืม อ๋อไข่ปลา ไข่ปลาสลิดแซ่บคักพี่น้อง มันมันเลย อืมอืม อืม ไข่ปลาสลิด บายเขา อืม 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 ครับพี่น้อง อืม จ้าสำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็จะต้องลาลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจคุณแม่ตุ๊กตาในเด้อจ้ะเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ Thank you for watching my video. Goodbye. ไปเลยจ้า